ถ้าในประเทศนี้ไม่รวยเราจะลำบากมาก และถ้าเราจนเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีทางเลือก แค่ข้าวจะกินบางครั้งยังไม่มีเลย มันยากมาก มันไม่ได้โรแมนติกเหมือนในหนังเลย ผมได้ฟังบทสัมภาษณ์หนึ่งของคุณธนาธรมา เป็นอะไรที่ฟังแล้วก็รู้สึกจุกนะ แต่ว่ามันดันเป็นความจริงนะสิ คุณธนาธรเนี่ยถามคุณพอที่เป็นพิธีกรว่าถ้าเอาคนไทยทุกคนเนี่ย หกสิบหก ล้านคนมายืนเรียงกันหน้ากระดาน เรียงจากรวยสุดไปหาจนที่สุดนะ คุณคิดว่าคนที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่ อ่ะ ผมลองให้คุณทายเล่นๆ ตอนแรกนะผมก็ทายเหมือนกับคุณพอเลยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีใครทายตัวเลขนี้บ้าง แต่พอได้ฟังคำตอบนะ ก็ต้องร้องฮะเลย ยังไม่ถึงครึ่งของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลย มันคือประมาณ เจ็ดพัน บาท คุณนี่คือคนที่ยืนอยู่ตรงกลางแถวนะฮะ แล้วคุณลองนึกภาพคนที่ยืนอยู่ท้ายแถวดูสิฮะ ข้าวจานละ ห้าสิบ บาท ถ้าเขากิน สาม มื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กินทุกวันใน หนึ่ง เดือน ก็เป็นเงินประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทแล้ว หมดเงินของตัวเองไปเกินครึ่งแล้วนะฮะ นี่ยังไม่นับรวมค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า หรือค่าจีปาถะอย่างอื่นอีก เอาง่ายๆ บางคนเนี่ย ค่าเน็ตที่จะเข้าถึงความรู้หรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยก็ต้องจ่ายเดือนละประมาณ สามร้อย บาทแล้วถูกต้องไหม สำหรับคนบางคนเนี่ยเขายังไม่มีเลย ในความเป็นจริงเนี่ยเราคงไปยืนเที่ยวชี้หน้าใส่คนอื่นที่ยังไม่รวยหรือว่ายังทำงานหนักยังลำบากอยู่ ไปบอกเขาว่าเฮ้ย เพราะแกไม่ขยันนะ เพราะว่าแกไม่พยายามไง เพราะแกไม่ขวนขวายไง เฮ้ยคุณคนบางคนน่ะเขาพยายามจนเหงื่อแทบจะกลายเป็นเลือดอยู่แล้ว มันเหนื่อยมากจริงๆนะ ตอนที่ผมยังเรียนอยู่แล้วก็ยังทำงานอยู่ด้วยเนี่ย ผมก็ต้องไปขายของตามตลาดนัด ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเหนื่อย แต่ตอนนั้นมันไม่เห็นทางไง มันก็เลยต้องทำ The Credit Suisse Global Wealth Report ปี สองพันสิบแปด นะฮะ เคยระบุเอาไว้ว่าคนไทย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือครองความมั่งคั่งหรือว่าทรัพย์สินรวมกันถึง หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินทั้งหมดนะครับในประเทศ และในทางกลับกันนะฮะ คนไทยรวม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือครองทรัพย์สินเพียง สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินทั้งประเทศ เอาแบบให้เข้าใจง่ายกว่านั้น เอาลองคิดง่ายๆเลยนะ ถ้ามีเงิน หนึ่งร้อย บาท แล้วมีคนเพียงคนเดียวเนี่ยมีเงินในกระเป๋า หกสิบหกจุดเก้า บาท แต่อีก เก้าสิบเก้า คนที่เหลือรวมกันเลยนะฮะ มีเงินรวมกันแค่ สามสิบสามจุดหนึ่ง บาทเท่านั้น นี่ขนาดเงินของคน เก้าสิบเก้า รวมกันยังไม่ถึงครึ่งของคนหนึ่งคนนั้นเลย ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาให้คุณเนี่ยเห็นความร่ำรวยเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเป็นปีศาจนะฮะ ความร่ำรวยเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นคุณลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดคนสำคัญในชีวิตของคุณป่วยขึ้นมา คุณอยากจะพาเขาไปรับการรักษาในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดไหม แต่โรงพยาบาลที่ดีที่สุดมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมคุณก็ต้องมีเงินก่อนอยู่ดี แต่ที่ผมออกมาทำคลิปนี้เพราะอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้มันมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นมากขนาดไหนครับในประเทศนี้ ในคลิปสัมภาษณ์ของคุณธนาธรเนี่ยเขายังพูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างอีกด้วยนะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าคุณบอกว่าโอเคฉันเปิดร้านค้าออนไลน์มันคงไม่มีผลกระทบอะไรกับฉันมากหรอกไอ้พวกปัญหาโครงสร้างเนี้ยอ่ะคำถามง่ายๆเลยนะถ้าค่าเน็ตแพงขึ้นมันจะเป็นยังไงกับคุณครับ เอาแค่ค่าเน็ตอย่างเดียวเลยนะ สมมุติว่าถ้ามีประเทศหนึ่งเนี่ยมีบริษัทที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยสักห้าเจ้าเลยนะ แล้วสมมุติว่าค่าเน็ตเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเฉลี่ยสามร้อยบาทในห้าเจ้านี้ แล้วถ้าสมมุติว่าเจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาเกิดนึกครึ้มอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าตั้งราคาเนี่ยห้าร้อยบาท คุณคิดว่าเขาจะขายได้ไหมครับ ถูกต้องไหม เขาคงจะขายไม่ได้ เพราะลูกค้าก็คงจะไม่ไปสมัครกับเขา เพราะมีตัวเลือกอีกสี่เจ้าที่ราคาแค่สามร้อยบาทที่มีบริการอินเทอร์เน็ตที่ใกล้เคียงกัน แต่ทีนี้ในทางกลับกันนะฮะ ถ้ามันเกิดลดเหลือหนึ่งเจ้าล่ะ มีแค่หนึ่งบริษัทที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตเลยในประเทศนั้น แล้วถ้าบริษัทนั้นต้องการจะตั้งค่าอินเทอร์เน็ตขั้นต่ำสัก หนึ่งพัน บาท คำถามคือคุณคิดว่าคุณจะต้องจ่ายไหมคำตอบก็คือต้องจ่ายอยู่แล้วถูกต้องไหม เพราะถ้าคุณไม่จ่ายคุณจะเข้าเน็ตได้ยังไง เพราะว่าในประเทศนั้นมีผู้บริการอินเทอร์เน็ตแค่เจ้าเดียว สำหรับคนที่ขายออนไลน์ธุรกิจจะ run ต่อไปได้ยังไง อันนี้นับแค่คนที่ทำธุรกิจออนไลน์นะฮะ แล้วคนทั่วไปล่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นคนจนที่ไม่มีเงินมากพอ คือแทบไม่ต้องหวังอะไรเลยคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยความรู้เนี่ยมันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะ เข้าไปอินเทอร์เน็ตคุณก็เรียนรู้ได้ทั้งหมดเลย แต่สำหรับคนบางคนนะฮะแค่เงินจำนวนนั้นอ่ะเขายังไม่มีเลย แล้วคุณจะให้เขาเข้าไปหาความรู้ได้ยังไง แค่ดิ้นรนใช้ชีวิตในแต่ละวันเขาก็เหนื่อยจนสายตัวแทบขาดอยู่แล้ว อันนี้คือบางตัวอย่างที่ผมได้ฟังคุณธนาธรเล่าแล้วผมเฮ้ยอ๋อไอ้นี่เหรอที่เขาเรียกกันว่าการผูกขาดที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะผมเพิ่งมาเข้าใจตอนนี้แหละดังนั้นประเทศไหนมีอะไรแบบนี้เยอะในหลายๆธุรกิจนะคุณคิดว่าคนตัวเล็กตัวน้อยคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยพวกเขาจะสามารถแทรกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตลาดนั้นได้ไหมสุดท้ายคนมีตังสามารถเข้าถึงโอกาสได้มากกว่าแต่คนที่ไม่มีตังจะไม่สามารถเข้าถึงอะไรได้เลยคุณคิดเห็นยังไงกับคำพูดนี้ครับดังนั้นทุกอย่างมันเกี่ยวข้องและกระทบกับตัวเราครอบครัวของเราหรือว่าคนที่เรารักทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะรู้ตัวไม่รู้ตัวจะสนใจหรือไม่สนใจมันก็ตามทีและทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็สร้างผลกระทบไม่ว่าทางใดทางหนึ่งให้กับตัวเราเองเสมอ